สวัสดีครับ ผมจะมาพับรถกระดาษแบบง่ายๆกันครับ นี่ครับเพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ แล้วก็ ดินน้ำมันนะครับ แค่สองอย่างเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ แบบที่หนึ่งนะครับ พับเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็รีดนะครับ ต้องเอาให้ตรงกันด้วยนะครับ แล้วก็พับด้านซ้ายลงมาด้านขวานะครับ เหมือนในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ต้องรีดด้วยนะครับ รีดให้เนียบนะครับ จะได้แรง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่เปลี่ยน นะครับ จากด้านซ้ายลงมาด้านขวานะครับ แล้วก็รีดให้เนียบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พับเข้ามาด้านใน แบบในคลิปเลยนะครับ แล้วก็พับเข้ามาอีกทีนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ ต้องทำให้เนียบด้วยนะครับ ต้องเอาหัวให้แหลมนะครับ กลับด้านมานะครับ แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับด้านซ้ายครับ แล้วก็พับหัวมันนะครับ รีดให้เนียบด้วยนะครับ ต้องทำให้ตรงด้วยนะครับ พอทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราทำด้านซ้ายต่อเลยนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เรานะครับก็ต้องพับเข้ามาอีก ด้านนะครับ ให้เล็กนะครับ เหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ รูดให้เนียบเนียบเลยนะครับ แล้วก็พับเข้ามาเหมือนเดิมครับ แล้วก็อีกด้านนะครับ เป็นด้านซ้ายนะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับ เอาดินน้ำมันมา แปะนะครับ จะได้ไม่ปลิวนะครับ ต้องเอาดินน้ำมันแปะให้แน่นนะครับ เผื่อเวลาทำแล้วดินน้ำมันหลุดนะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ ผมโชว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แรงไหมครับ ขอบคุณที่ดูคลิปผมจนจบด้วยนะครับ